ไป กลับบ้านแม่จะมาแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ต้องรีบกลับบ้านนะครับ เพราะวันนี้แม่ของอาจารย์จะเดินทางมาหาจากร้อยเอ็ดครับ ก่อนกลับบ้านแอบบ่นให้เอ็มนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานลืมเอาขวดน้ำกลับบ้านให้อาจารย์ครับ
เมื่อวานลืมเอาน้ำไปให้อาจารย์ด้วยขวดหนึ่ง
เดชขับรถมารับแล้วนะครับ กลับบ้านกันครับ พอมาถึงบ้านคำแพงลูกชายคนเล็กของอาจารย์หลับปุ๋ยเลยครับ ภาษาอีสานเรียกว่านอนสับหัวแรง ไม่กล้าพูดเสียงดังครับ กลัวลูกตื่น รออยู่นานเหมือนกันนะครับ และตอนนี้คำแพงก็ตื่นแล้ว เรามายืนรอแม่กันที่หน้าบ้านครับ
มาแล้ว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 
เห็นรถที่กำลังขับมาไหมครับ คันนั้นเลยครับ อาจารย์ตื่นเต้นและดีใจทุกครั้งที่ได้พบแม่นะครับ และครั้งนี้ได้พบหลานๆด้วย
สวัสดีครับได้ลูกสวัสดีครับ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 
วันนี้แม่มากันหลายคนนะครับ มีอา พี่สะใภ้แล้วก็หลานๆ ส่วนลุงยาขับรถมาให้ตั้งแต่ร้อยเอ็ดเลยนะครับ เพราะว่าแม่ไม่ชอบนั่งเครื่องบินสักเท่าไหร่
ได้เห็ดมาด้วยเจม
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนนะครับ
อ้าวลุงยาสวัสดีครับ
ครับผม
เปิดประตูรถมาหลังจากทักทายกันเสร็จ ถุงของฝากเต็มรถเลยครับ และถุงแรกที่อาจารย์สนใจมากที่สุดนั่นก็คือถุงนี้ครับ เห็ดครับ
แกงเห็ด
เฮ็ดบ้านโคกมะข้อ
โอ้ขอบคุณครับลุงยาครับ
ครับผม
อันนี้อะไร
ยังสดๆอยู่เลยนะครับ เหมือนเพิ่งเก็บออกมาจากป่าใหม่ๆ
เมื่อยป่ะล่ะแม่
ส่วนอาจารย์ทุกครั้งที่เจอแม่สิ่งแรกที่ต้องทำนั่นก็คือกอดแม่ครับ มารอบนี้แม่ดูแข็งแรงขึ้นและสดใสขึ้นเยอะเลยนะครับ หลังจากกอดที่หน้าบ้านเสร็จเรียบร้อยไม่พอนะครับ ต้องมากอดในบ้านอีกครั้ง ทุกคนรู้ไหมครับว่าพรุ่งนี้อาจารย์ต้องเข้าพิธีทวิชาชาติ เป็นการเกิดใหม่ครั้งที่2ในวันณพราหมณ์ และแม่มาวันนี้แม่ไม่รู้เรื่องนะครับ แต่แม่ก็มาในวันสำคัญพอดี เหมือนทุกอย่างจัดสรรไว้อย่างดีเลยครับ
แม่มาพอดีเลยแม่โหว่า วันที่17ยังมาเช้า ลูกสิทำพิธีพราหมณ์ เออมาพิธีวิชาชาติ
และหลังจากที่เล่าให้แม่ฟัง แม่รู้สึกดีใจมากที่จะได้เข้าร่วมพิธีสำคัญในวันพรุ่งนี้เช้าครับ
ไปสิพาไปเบิ่งได้เห็นเขากินกันค่ะ
มา
<laughs>
อุ้ยจี้เห็ด
อาใครแล้วว่าอา
ก่อนตัดภาพไปวันพรุ่งนี้เช้า อยากให้ทุกคนดูสิ่งนี้ก่อนนะครับ
แม่ว่ายังเอา
ยังปลา
อู้ยเป็นตาแซ่บแท้
แม่บอกว่าเป็นแต่แสบแท้สุดยอดเลย นี่คือนึ่งปลาช่อนแบบอีสานที่ซอเวทำกับข้าวเตรียมไว้ให้กับแม่และก็ทุกๆคนครับ
เราเตรียมกับข้าวกินเลยไหมล่ะ
ส่วนของที่กองเตรียมโต๊ะอยู่ตรงนั้นคือของฝากที่แม่เอามาครับ และแน่นอนครับ แม่ไม่ลืมของโปรดของอาจารย์ นั่นก็คือ ปิ้งกบ นึ่งไก่และปลาร้าบองครับ
นี่ปลาร้า นี่ปิ้งกบ นี่ปลาแดกบอง ปลาร้าบอง แม่โทรมาถามเขาว่า คือมีคนกินบ่แม่เลยคันมาให้เขาว่าเจ้าของมาก
แต่ช่วงนี้อาจารย์ทานไม่ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อาจารย์ต้องทานเจ ตัดภาพมาตอนเช้าที่อาจารย์ต้องเข้าพิธีทวิชาชาติครับ ตอนนี้เวลาตี 5แม่ยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งแต่เช้าเลย ส่วนตัวอาจารย์ก็มีความสุขมากเช่นกัน
ครับสวัสดีครับ
ก่อนเข้าไปในงานอาจารย์ไหว้พระพิฆเนศก่อนนะครับ หลังจากนั้นพาแม่เข้าด้านใน แม่เห็นแล้วแม่ตกใจมาก เพราะนี่คือการเตรียมงานสำหรับวันคเนศจตุรถีครับ แม่บอกว่ายิ่งใหญ่อลังการ เกิดมาไม่เคยเห็นใครจัดงานได้สวยมากขนาดนี้มาก่อน แต่ตอนนี้เพิ่งตกแต่งได้แค่ 50% เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นพาแม่เข้ามาสักการะปู่นาคาจักรพรรดิที่ตอนนี้กำลังตกแต่งที่ประทับใหม่ทั้งหมดเช่นเดียวกันครับ อาจารย์พาแม่เข้ามารอก่อนเริ่มพิธีในห้องทำงานนะครับ และช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่อาจารย์จะกราบขอขมาแม่ ก่อนที่อาจารย์จะเข้าพิธีทวิชาชาติ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสำคัญ ที่ลูกสิได้กันตามความเชื่อเพิ่นก็ว่าลูกก็ได้เกิดใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับ เกิดใหม่รอบนี้ในวรรณะพราหมณ์ เป็นผู้ที่เรียนรู้ศึกษา นะครับ ลูกก็เลยอยาก ขอขมาแม่ หากตั้งแต่เกิดมาคันลูกเฮ็ดอิหยัง ผิดพลาด กายวาจาใจลูกก็ขอขมาเด้อ แล้วก็ อยากบอกแม่ว่าภูมิใจที่สุด ที่ได้เกิดเป็นลูกแม่แม่
อาจารย์กราบเท้าแม่และสิ่งแรกที่อาจารย์บอกกับแม่นั่นก็คือ สิ่งที่อาจารย์ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิต คือการได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อกับแม่ และหากสิ่งใดที่ผ่านมา ลูกคนนี้เคยประมาทพลาดพลั้ง ทั้งกาย วาจา ใจ ลูกขอกราบขอขมา และก็ขอให้แม่อโหสิกรรมให้ แม่ตอบอาจารย์ว่าอโหสิกรรมให้ทุกอย่างครับ และแม่ก็บอกว่าตั้งแต่เกิดมาอาจารย์ไม่เคยทำอะไรให้พ่อกับแม่เจ็บช้ำน้ำใจแม้แต่ครั้งเดียว
ขอให้มันมีเก่านะ
ครับ
ลูกหลานพ่อดอกแม่เลย
ครับ รักแม่นะ
ครับครับ
และหลังจากกราบเท้าแม่เสร็จเรียบร้อย อาจารย์เตรียมเข้าสู่พิธีทวิชาชาติ
ลูกจะได้เตรียมตัวเข้าพิธีที่บัดนี้
วันนี้ทำพิธีในห้องทำพิธีที่เทวาลัยนะครับ โดยพราหมณ์มาจากมุมไบประเทศอินเดีย ทันทีที่พราหมณ์มาถึงพราหมณ์ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ห้องนี้ศักดิ์สิทธิ์และพลังงานดีมากๆ ส่วนแม่ก็นั่งยิ้มอยู่ข้างๆด้วยความปิติใจครับ ก่อนเริ่มพิธีอาจารย์ต้องกราบพระ กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลังจากนั้นจุดธูปเพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ต่อด้วยการนั่งสมาธิภาวนาจิตครึ่งชั่วโมง ส่วนแม่ก็มีความสุขมากนะครับ เพราะตั้งแต่เด็กแม่อยากให้อาจารย์ปฏิบัติ และสืบทอดวิชาจากปู่ย่าตายายมาโดยตลอด เพราะคุณตาของอาจารย์สืบเชื้อสายของหมอธรรมครับ
शुक्लां धनं विष्णुं सशिवनं चतुर्भुजं प्रसन्नां याये सर्वा विघ्नो प्रसानये।
หลังจากนั้นเข้าสู่พิธีครับ พิธีแรกเป็นพิธีรับแสงแรกของวัน ทำพิธีโดยท่านพราหมณ์ครับ เหมือนเป็นการรับแสงใหม่ที่เป็นสิริมงคลแห่งชีวิต และเป็นแสงแห่งปัญญา วันนี้ช่วงที่ทำพิธีอากาศดีมาก ท้องฟ้าโปร่ง แสงแดดสีทองส่องสว่างสวยงามครับ
महाकर्पूरनीराजनं सन्दर्शयामि।
หลังจากนั้นอาจารย์ต้องเปลี่ยนชุดเพื่อเข้าสู่พิธีทวิชาชาติ เกิดใหม่ครั้งที่สอง ช่วงที่ทำพิธีบรรยากาศเป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยเข้มขลัง แต่พลังงานดีเหลือเกินครับ
ध्वनि मन्त्रे मात्रे स्वाहा।
เนื่องจากพิธีนี้แม่เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะครับ แม่จึงให้ความสนใจเป็นพิเศษ ในขณะเดียวกันก็มองลูกด้วยสายตาที่มีความสุขและภาคภูมิใจ เพราะหากเทียบกับพิธีพุทธ พิธีนี้ก็เหมือนการบวชนั่นเองครับ แต่เนื่องจากอาจารย์สร้างเทวาลัย ฉะนั้นอาจารย์ต้องทำพิธีนี้เพื่อการเป็นบุตรของเทพทุกพระองค์อย่างเต็มตัว แต่ในขณะเดียวกันอาจารย์ยังคงเป็นชาวพุทธที่มีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสรณะเช่นเดิม
अक्षं चारिस्तं चास्तु अस्वक्षतं चरिस्तं भवद्भिरनुज्ञातः पुण्याः वाचिष्ये वाचयतम्।
หลังเสร็จพิธีอาจารย์กราบเท้าแม่และแม่ให้พรอีกครั้ง และแม่ก็คล้องมาลัยดอกดาวเรืองให้กับอาจารย์เพื่อความเป็นสิริมงคล
อายุปจาधनं विद्या स्वर्गमोक्ष सुखानि च प्रयच्छन्तु तथा राज्यं पितरं सदा तत्पिता।
หลังจากที่ท่านพราหมณ์ร่วมกันให้พรเสร็จต่อด้วยการถวายทาน และอารตีไฟองค์พ่อพระพิฆเนศเพื่อขอพรพระองค์และเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा माता पार्वता महादेवा। बोलो गणपति भगवान की।
โอมशान्तिः शान्ति शान्तिरस्तु पुष्टिरस्तु वृद्धिरस्तु कल्याणमस्तु। ओम शान्तिः शान्ति।
ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยครับ
ค่ะ ยินดีครับ
หลังเสร็จพิธีอาจารย์ต้องนำข้าวปลาอาหารไปแจกให้กับเพื่อนบ้านเป็นการให้ทานครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
หาก๋วยเตี๋ยวไม่เจอแวะเลย
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เปิดติดกับเทวาลัยครับแต่อาจารย์เพิ่งมีโอกาสได้มาทักทายเป็นวันแรกและเป็นการทักทายในวันแห่งมงคล
ขายดีไหมครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มีแต่คนบอกว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ครับ มาถึงในซอยเลยครับ ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับครับ
วันนี้เป็นวันแห่งความสุขปิติใจและเป็นวันแห่งความสิริมงคลครับและหากใครก็ตามที่ได้เห็นคลิปนี้อาจารย์ขอให้ทุกคนสุขสำเร็จสมหวังร่ำรวยราบรื่นเป็นที่รักของมนุษย์เทพเทวดาสิ่งใดที่ปรารถนาขอให้ปรากฏขึ้นเป็นอัศจรรย์ทันใด